อยากให้ลูกค้าแนะนำหน่อยทำยังไงถึงได้เป็นเจ้าของคันนี้ ซึ่งคันนี้มีจับจองมีสอบถามเข้ามาเยอะมาก
ต้องเสียใจกับลูกค้าที่ทักเข้ามาช้าด้วยนะคะ พอดีพี่มาเร็วไปนิดนึง วันนั้นน่ะไม่ได้ไม่ได้ดูอะไรเยอะเลยเดินรอบๆเฉยๆแต่ว่า
<laughs>
คือดูแล้วสภาพน้องเขาใหม่
อ่าฮะ
แล้วก็ไปไปเห็น คือมั่นใจตรงที่ว่า รีวิวเพื่อนเอยอะไรเอยแล้วก็คุณพ่อซื้อไปแล้วคันหนึ่งเขาบอกว่าคือ
อ๋อ อ๋อพ่อซื้อไปแล้วคันหนึ่งด้วย
ใช่
ครับอ่าฮะ
ค่ะก็เลยอ่ะมั่นใจในรีวิววันนั้นไม่ได้เช็คเลยพอพอจะไปต่อประกันก็มีแอบตกใจนิดนึงว่าลูกค้าเก่าเขามีเคลมไปสองหนเราก็เลยไม่ได้ส่วนลด
<laughs> ครับ อ๋อ
ก็เลยคงไม่มีชนแรงหรอกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ได้รถคุณภาพดี เดี๋ยวน้องเขาดูแล เดี๋ยวผมผมแนะนำวิธีเบื้องต้นในการใช้รถเดินทางไกล
ค่ะ
นะครับ เริ่มจากการปรับเบาะแล้วกัน เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ
ได้ค่ะ
ตัวระยะผมแล้วกันนะ ขาคนให้อยู่ให้อยู่ประมาณลักษณะแบบนี้
ค่ะ
อย่าอย่ายกสูง หรืออย่ายืดจนปลายเท้า ให้อยู่แบบพอปล่อยวางเท้าปุ๊บเนี่ยให้ขาเนี่ยยกขึ้นมาจากเบาะนิดนึง
ค่ะ
เพื่อที่เวลาเราไปแตะเบรกมันจะถนัดระยะของลูกค้าเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็พวงมาลัยให้มืออยู่ลักษณะ สี่สิบห้า องศาแบบนี้ ไม่ควรชิดแบบนี้ เพราะถ้าชิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวขับทางไกลจะเมื่อย เมื่อยทั้งตัว เมื่อยทั้งคอ เมื่อยทั้งแขนนะฮะ ให้อยู่ระยะประมาณนี้ฮะ ให้ให้ข้อศอกตั้ง สี่สิบห้า องศา ก็สองมือกระชับแบบนี้ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ตามความถนัดจะเอาสูงต่ำก็ปรับ แล้วก็เบาะไม่ควรจะตั้งเกินไป และไม่ควรจะเอียงเกินไป แบบนั่งสบายเพื่อเพื่อไม่ให้เจ็บคอ
ตัวนี้ auto off นี่คือ
เอ่อตัวออโต้เนี่ยตัวนี้ครับตอนนี้ระบบเปิดอยู่ สมมุติเราปิดระบบมัน off อยู่
ถ้าเราจอดปุ๊บมันจะดับ
ไม่ดับ
อ่าถ้าเปิดอย่างนี้คือไม่ดับ
ถ้าเกิด เอ่ออย่างนี้คือไม่ดับ
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่ามัน
ใช่
on อยู่
ค่ะ
มัน on อยู่แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเวลาเราติดไฟแดงก็ตามอะไรก็ตาม มันจะหน่วงเวลาแป๊บนึงเอ่อน่าจะมาแต่ละแบรนด์ไม่เท่ากันอาจจะ
มันจะดับ
สิบถึงสิบห้า วิเครื่องจะดับ แต่พอขยับพวงมาลัยปุ๊บเครื่องติด เหยียบเบรกปุ๊บเครื่องติด เหยียบคันเร่งปุ๊บเครื่องติด
อ่า ค่ะ
ประมาณนี้เองนะฮะ ส่วนอื่นกระจก
อ่ายังไม่ได้ปรับกระจก
อ่ากระจก เวลาปรับนะครับ มุมนี้เห็นไหมมุมนี้ให้มุมล่างนี้เห็นตัวนี้ มันจะเป็นระยะแบบนี้ครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่เห็นตัวนี้อะลองปรับออกไป ไม่เห็นมือผมนะ ปรับออกไป
อ่าฮะ อ่าคืออันเนี้ยไม่เห็นไม่เห็นมือจับแล้ว
ทีนี้จะมี จะมีจุดบอด
ใช่
อ่าสมมติเวลาเวลามีรถเข้ามาใกล้ๆแบบนี้
ค่ะ
จะมองไม่เห็นแล้ว เห็นไหมฮะ
ใช่
เพราะนั้นจะต้องให้เห็นโดยประมาณให้เห็นตัวนี้ แล้วมองจากจากมุมนี้นะฮะ ไม่ไม่ได้เอาจากมุมนี้นะ เอาตำแหน่งนี้ให้เห็นทั้งสองด้าน
ค่ะ อ่าฮะ
จุดบอดจะน้อยที่สุด
ค่ะ
จุดบอดที่จะไม่เห็นรถจะอยู่จะอยู่ประมาณนี้ รถจะมาจอดประมาณนี้แล้วแล้วเราจะไม่เห็นจุดบอดคร่าวๆนะฮะ
อ่า โอเค
ส่วนอื่น
ตัวนี้ก็คือมีที่ที่ที่เช็คมาคือมี E ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า
อี ยี่สิบ อ่า อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า สมมติ อี ยี่สิบ เราเติม อี ยี่สิบ ไม่ค่อยได้วิ่งไปไหน ถ้าเราเติมแช่แช่ถังน้ำมันไว้นานๆมากๆ สมมติเราเติมเต็มเลยนะ แต่รถเราไม่ค่อยได้ใช้น้ำมันมันถูกกองอยู่ในถังมากๆเนี่ย มันจะมีเรื่องของของการระเหยของของไอน้ำเยอะ
อ่า
มันอาจจะเกิดปัญหาว่าว่ามันจะมีคราบไอน้ำนู่นนั่นนี่ไปเกาะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้งานรถเยอะ ถ้าเติม อี ยี่สิบ ไม่ต้องเติมเต็มถัง เติมหล่อหล่อปั๊มติ๊กไว้เท่านั้นเองสักครึ่งถังนี้ก็น่าจะพอ อยากให้ลูกค้าแนะนำหน่อยทำยังไงถึงได้เป็นเจ้าของคันนี้ ซึ่งคันนี้มีจับจองมีสอบถามเข้ามาเยอะมาก
ต้องเสียใจกับลูกค้าที่ทักเข้ามาช้าด้วยนะคะพอดีพี่มาเร็วไปนิดนึงน้องก็ไปแล้ว
ขอบขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากฝากแนะนำด้วย
ขอบคุณค่ะ
คันนิสสันอเมร่าไปแล้วนะคะ ลูกค้ามาเจอรถหน้าร้านจบไปเลย คันนี้ลูกค้ามีงบอยู่ สองแสนห้าหมื่น มาเจอรถสวยๆที่ร้านเราจัดไปเลยจบสดค่ะ พร้อมโอนเรียบร้อย รับรถกลับบ้านสบายใจเลย